ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะเมื่อคืนนี่นี่ ผ้ากรองมีสามอันนี่ ผ้ากรองเราต้องคอยซักแต่ถ้าบ่ซักแล้วน้ำมิมมันจะบ่ไหลนี่เป็น เป็นสีเหลืองๆนี่เพิ่นว่าขี้หังมันนี่ ต้องไปซักไปหยังก่อนจั่งซั้นมันจะบ่ไหล เวลาหลอดไปได้ละบ่ได้เอาหลอดมานี่ อืม ซุมนี้ได้สองขวบแล้วมั้งหังมิมประมาณสามหังหรือสองหังนี่ นี่อันนี้ที่เคยคั้นนี่ มันมาเอาซุมื้อนี่ อืมเจ้าผึ้งโกนทันได้คั้น ได้สองขวดเมื่อคืนนี่หังมิมสามหังนี่ อันนี้ที่เอาผ้าปิดไว้แล้วผึ้งโกนมันลงนี่นี่อู้ ผ้ากระดาษทิชชู่ปิดไว้มันยังลงได้เลย มันบ่สะอาดถ้าผึ้งโกนมันลงมันต้องกรองใหม่นี่ ตื่นมากรองตั้งแต่ตีเอ่อมาอันมาเทตั้งแต่ตีเท่าใด ตีห้ามันจั่นบ่ทันผึ้งโกน อืม มันบ่ได้นั่นเดะบ่ได้กรองง่ายๆเดะมันมีฝุ่นมีหยัง กรองสองรอบสามรอบพู้นเดะ มันค่อยสิใสมันค่อยสิสะอาด อืม นี่ล่ะ ตื่นแต่เช้าคันซั้นบ่ทันมัน มันมาลงน้ำมิ่มจั่งซี้ล่ะโอ้เดี๋ยว โอ้ยเนาะ ไอ้จูปิดไว้มันยังได้มันหมุนเข้าไป อืม ปิดไว้มันคือเข้าได้วะ ยังปิดไว้นี่ อันนี้ก็ทันได้สะอาดเดะนี่ นี่ ต้องกรองแล้วมันก็เอาฝุ่นออกนี่ มันบ่ได้ว่ากรองเทื่อเดียวแล้ว <laughs> เราได้ขายมันมีฝุ่นมีหยังแหน่เพราะว่าผึ้งโกนนี่รังมันสิมักอยู่กับดิน มันสิมีขี้ดินตั่วผึ้งโกนน่ะ รังสิอยู่กับดิน มันต้องกรองอะไรรอบมิ่มเพราะว่ารังมันอยู่นำต้นไม้น่ะนี่ นี่สิมาเอามันก็สิมีมิ่มผึ้งมิ่มกับผึ้งโกน มิ่มนี่สิตัวน้อยๆนี่จั่งซี้ นี่ แต่ถ้าผึ้งโกนสิตัวนี้เนี่ยมันคนละไซส์กัน ตัวใหญ่กว่าแล้วก็ตอดเจ็บกว่านี่นี่นี่เห็นบ่ ผึ้งโกนมันสิคนละไซส์กับนั่นนี่นี่นี่เห็นบ่มันคนละหุ่นกันเลยนี่นี่ นี่ จับอยู่มือข่อยนี่ก็อั่น มันบ่โฟกัสว่ะนี่ ผึ้งโกน ตอดเจ็บกว่าตัวใหญ่กว่านี่ ก็สิประมาณนี้แหละต้องฟ้าวมาแต่เช้าลุกขึ้นมาแต่เช้า มันบ่ทันมันมันเอาไปมื้อหนึ่งมันเอามันเอาอยู่เบิดมื้อเด้นี่ผึ้งโกนมื้อนี้ มันสิเอาจะว่าค่ำจะว่าฟ้ามื้อมันยังสิกลับบ้านแล้วสิมาแต่เช้าตีห้าฟ้าแจ้งมันคือสิมาเลยนี่ เมื่อคืนนี่คั้นแต่หังมิมนี่ผึ้งโกนไปเอายามมื้อคืน นี่ ถ้าปล่อยไว้จั่งซี้บ่คันบ่คั้นนี่ อาจสิมื้อหรือสองมื้อมันเอาเบิดเด้เด้ บ่ได้เกินจริงเด้นี่ อันนี้หางผึ้งโกนนี่แหละนี่แหละหางมันสิเป็นประมาณนี้ แต่เคยพ้ออยู่หนึ่งหางมันอยู่อั่นอยู่นำมันหยังเกาะ ป้องไม้ไผ่น่ะเอาง่ายสะอาดงามสิมีคลิปตั้งแต่ปีที่แล้วปีก่อนนี่ ส่วนน้อยถ้าสิหางมันสิอยู่นี่ต้องขุดเอานี่ นี่แหละหางมันน่ะ อันนี้ซากนี่สิเป็นของอั่น มิ่มหางมิ่มเบิ่งดิล่ะ อยู่ในนี่ก็มีเหมือนเขาไปเอาเห็นบ่ นี่ นี่สิเป็นซากมัน นี่ก็เป็นถุงเคยใส่ฮังมิมนี่ เดี๋ยวไปขายตลาดถ้าผ่านไปมื้อหนึ่งแล้วมันบ่งามก็เอามาคั้นนี่ แล้วคั้นขายมันสิมีทั้งน้ำผึ้งมิม ผึ้งโกนแล้วก็ผึ้งหลวง ผึ้งหลวงที่เป็นส่วนหน่อยนี่อันที่ก็ต้องเทเอาเทใส่ผ้ากรองเห็นบ่มันสิอยู่ทุกถุงเลยนี่ มันเข้าไปในนี่แหละนี่ <laughs> เห็นบ่ นี่ อยู่จั่งซี้แหละอยู่นี่ก็แม่นเบิด ตายก็หลายแต่ละมื้อเนี่ย ตายเนี่ยเขามันถึกน้ำหวานมันก็ไปบ่ได้นี่ในถังนี่ส่วนมากสิเป็นผึ้ง ผึ้งโกนเลยเด้นี่มันโตใหญ่นี่ ถ้าบ่ปิดไว้บ่ได้ดอกบ่ทันมันนี่ ผ้ากรองนี่จะว่ารีบ อันที่รีบๆนี่เพราะมันเอาไปเด้นี่ ที่เหลือบางเที่ยคั้นบ่ได้เบิดซ้ำมันก็มาเอานี่ อืม ต้องทันมันเด้ ผึ้ง <laughs> ทั้งผึ้งทั้งมิ่ม ทีนี้ก็สิประมาณนี้แหละ กรองสามรอบสี่รอบจนกว่ามันสิสะอาดนี่ผึ้งโกนก็สิใช้เวลากรองหลายแหน่นี่ สีเข้มสีอ่อนก็แล้วแต่รังมันแล้วแต่รังมันอยู่แถวใดมันเอาเกสรอิหยังมาเฮ็ด น้ำหวานมันนี่มันก็เลยคนละสีประมาณนี้แหละ ไปปิดไว้ก่อน ก็รอนี่อันนี้ก็สิได้เอาออกใหม่เพราะมันมีขี้ฝุ่นเห็นบ่มันบ่สะอาดนี่ สิประมาณนี้ล่ะจ้าการคั้นน้ำมิ้มนี่